โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มา สุ่มหา เรียกว่าละลายเพชรกันเลยดีกว่า เราจะมาหาแชงค์ เอ่อ เบตตี้ คาราสึ แล้วก็เปิดตู้ฮาโลวีนปิดท้ายนะ เพื่อที่จะเอาออฟ โอเค แชงค์นี่ก็เหลืออีกสามวันนะ ใกล้จะ ไปแล้ว เนี่ย แต้มบัตรดำเดือนนี้นี่มี สี่ร้อยห้าสิบ นะ น่าจะมี อี เอ็กซ์ รีรันมาอีกตัว มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่ามา โอ้โห ธงแดง โกบยี่สิบเจ็ด ภูแดง อ่ะ ดูหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอ้โห แฟรงกี้ อื้อหือ แอบได้กลิ่น โอ้โห แฟรงกี้ตัวเดียว เพียวลม ไป ไปต่อ ถ้าเกิดเราเจอก่อนเราก็อาจจะหยุดนะ ไม่น่าจะเปิดถึงการันตี แต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็การันตี เฮ้ย กล่องทอง โอ้โห ธงดำพืช โกบสิบสี่ ภูขาวปะ ข้ามไปซะ อือหือ ยับ แหม ไม่น่าให้ความหวังแต่แรกเลย ต่อมา โอ้โห โล้น ไปข้าม ให้ไว ไป ไปกันต่อ เออ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะ บอกไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น ไอ ดี เดี๋ยวเปิดหาตัวแล้วก็น่าจะเอาไว้แจกนะ แต่เดี๋ยวว่าจะแจกตอนไหนเดี๋ยวจะ บอกในคลิปต่อไปแล้วกัน โห นี่ผ่านไป สองร้อย เพชรแล้วนะ ยังเงียบ ยังไม่เห็นวี่แวว มีแค่แฟรงกี้สี่ดาวมาตัวเดียว ถามจริงดิ โอ้โห กล่องทอง โอ้โห ภูแดง อะ ดูหน่อยนึง เงียบกริบ หืม ได้กลิ่นความเกลือ ถามจริงดิ จะไม่เจอเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แต่เป็น กล่องน้ำตาลนะ แต่ก็ได้อยู่ ธงทองโกบสามสอง อื้อหือ โซโล สองปีครับผม น่าจะตัวเดียว ชัดเลย ถึงกับเวลอัพเลยทีเดียว ผ่านไปแล้ว สามร้อย เพชร เฮ้ย เฮ้ย แต่เป็นภูแดงอ่ะ มาครบเลยนะ กล่องทอง ธงทอง แต่ภูสีแดงครบสามสอง มาดู เฮ้ย วิ่ง โอ้โห วีวีแอนกาลู อ่ะ วิ่งอีกตัว โอ้โห มิสโกลเด้นวีค อะไรครับเนี่ย โอ้โห สองตัว เฮ้ย ลืมไปว่า มันไม่ได้ใช้ทีละห้าสิบนี่หว่า มันใช้ห้าสิบ สามสิบ โอ้โห เลลี่ ลองกับตัน มา อื้อหือ ชิงเจียว โอ้โห ถ้าเกิดเปิดใน ไอ ดี หลักแล้วได้อย่างนี้ก็ถือว่ารับได้นะ เป็นรีเจนต์สองตัวกับ สี่ดาวตัวหนึ่ง โห อย่างนี้ไม่ work เลย มาอันนี้เราเปิดรอบ น่าจะรอบที่สอง เฮ้ย ธงทอง ภูทอง โกบสามสอง มันต้องได้แล้วปะเนี่ย มา เอา มาแล้ว โอเค ในที่สุดเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็มาดูที่เหลือว่าเราจะต้องเปิดอีกกี่ครั้งนะ เพื่อให้ได้ตามสเต็ปของบัตรแดงมัน ไม่ต้องถึงการันตีแล้ว ก็สบายตัวไป มาดูต่อว่าเผื่อมีตัวอะไรติดไหม แต่ไม่น่าจะมีแล้วนะ ก็เป็นแชงตัวเดียว ถือว่าโอเคอยู่ ที่แบบได้ไวไม่ต้องถึงกับการันตี ทีนี้เราก็มาดูบัตรว่าเรามีกี่ใบ ก็ยังขาดอยู่ น่าจะประมาณสักอีกหกใบปะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าขาดอีกกี่ใบ อืม เดี๋ยวทีนี้ ก็ไปดู เอ้ย พูดถึงเราใช้เพชรไปทั้งหมดประมาณสัก หนึ่งร้อย สองร้อย ประมาณ สี่ร้อย กว่าเพชรได้นะ ประมาณสัก สองรอบ อ่า นี่เราได้ ใช้สี่ใบ เรามีมันเหมือนเกินมาสองใบนะ ดูก่อนได้อะไร โอ้ ได้คิด หมัดน้ำเงิน ตัวนี้ถ้าเกิดปั้นเป็นซับได้ ถ้าใครปั้นได้นี่ถือว่าดีอยู่นะ เราก็จะเปิดอีก เนี่ยให้ครบรอบนี้แหละ มันจะได้เป็น หกใบพอดี โห เสียดายไม่ใช่ธงทองกับภูทอง อ่ะ ได้คิดอีกตัว อันนี้ไม่คิดบุกนะ เออโห ได้คิดกับ ตาเหี่ยวมา โห เวลร้อยละ อืม เดี๋ยวทีนี้ก็มารับบัตร อืม อีกสองใบ หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวไปเปิด สเต็ปที่เหลือให้มัน เหมือนใช้บัตรแดงให้ครบอะ อืม อืม ใช่ สรุปเราก็เหมือนใช้ไปสองสเต็ปนะ ได้แชงก็ถือว่าโอเค สายหมัด ใช่อีกตัวปะ ใครวะ อือหือ อาคา ประดุจดัง อี เอ็กซ์ อีกตัว ก็หมดไปจากเราเริ่มต้น สามพันหนึ่งร้อย เพชร เราใช้ไปประมาณ ห้าร้อย ตีกลมๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูแต้ม แต้มมันยัง เหลือเยอะเลยนะ กว่าจะการันตี เรามาเปิดตู้ฮาโลวีนดีกว่า เพื่อที่เราจะได้ใช้ออฟ อันนี้ก็มีน่าสนใจก็มีอุนติบุ๊กนะ บุ๊กโอเคอยู่ ถ้าจะเอาไปเล่นแต่ว่ามันก็จะหนักหน่อย ในการเจอ คิดรอหรือแบบ บางตัวที่มันกันสถานะเก่งๆ อืม และหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้ต่อ ให้มันได้พอดี ถ้าออกก่อนก็ดี ถ้าไม่ออกก็การันตีไป โอเค ไปดูกันดีกว่า ถือว่าใช้ถูกนะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าได้แค่สองรอบ เฮ้ย ธงแดงภูทองว่ะ ขอแบบตัวหน้าตู้สักสามตัว ถือว่าดีอยู่ เฮ้ย บุ๊กปะ โอ้โห ชูก้า ชูก้า ชูการูน เดี๋ยวมาดูต่อ มีอีกไหม โอ้โห ตัวเดียวเหลือจะเชื่อ ขอสักสองตัวก็ไม่ได้ อืม ไป ไปต่ออีกห้าสิบ มันจะกระตุกหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นมือถือเครื่องเก่า เฮ้ย โอเค แต่อยากได้บุ๊กมากกว่าชูก้า ได้ชูก้ากับ ลอโล่แดงมา เดี๋ยวก็มาดูต่อ โห แต้มใช้ไปเยอะมากแล้วนะเพชร ประมาณห้าร้อยมั้ง เพราะว่ามี สามพันหนึ่ง เหลือ สองพันหก ก็ประมาณห้าร้อย แต้มเพิ่งร้อยเดียวเอง โอ้โห ภูทองแต่ธงดำว่ะ อ่ะ ลุ้นหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ไปอย่างไว เบลามี่ อืม ไม่มีตัวดีๆเลย โห ได้เบลามี่มา เออ เวลแปดสิบ ตามสภาพ เดี๋ยวทีนี้เราก็ไปสเต็ปฟรี ถ้าไม่มีอะไรดีๆก็น่าจะต้องข้าม เอ้ย ของทองว่าของฟรีให้อะไร เฮ้ย ภูแดงน่าจะได้สี่ดาวอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ได้บุ๊กเลยเหรอ ของฟรี โอ้ ไม่น่าเชื่อ ของฟรีนี่ได้อย่างนี้เหรอ ไอเสียเพชรนี่ อืม ได้อย่างเกลือ เฮ้ย โอเค โอเค หนึ่งตัวละ ขอแบบได้สักเวลแปดสิบอะ น่าจะ work อยู่ ไป เดี๋ยวไป step ที่ห้าของรอบแรก เอ้ย ธงทอง โห กดข้ามอย่างไร เฮ้ย ตัวที่สองมาแล้ว โอเค โอเค จะให้ดีต้องขออีกตัว เป็นเวลแปดสิบ มา โอ้โห น่าจะเป็นภูทอง เออ สี่ดาวสักสองตัว อื้อหือ หมัด คุณตีเหรอ โอ้โห เออ ก็ยังพอได้ อย่าบอกตัวเดียว โอ้ ได้ชูก้ามาอีกตัว ชูก้านี่สามตัวแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อืม เวลแปดสิบจริง แต่อยากได้บุ๊กมากกว่า ไม่ได้อยากได้ชูก้าเลย โอ้โห โอเค ไปต่อ ขอบุ๊ก ขอบุ๊ก สักตัวนึงอะ มา โอ้โห เฮ้ย ธงทอง โห ภูขาวจั๊วะ อืม ซันจิ โห ไม่ได้ให้ความหวังสักนิด เหนื่อยเลยเจออย่างนี้ นี่เพชรใกล้จะใช้ไปทั้งหมดเกือบพันเพชรแล้วนะ ไปข้ามไปให้ไว โอ้โห แห้งสนิท ถามจริง ขอดูรอบฟรีรอบนี้ดีว่าจะได้อะไรของดีๆป่ะ อื้อหือ โล้น โล้นจริงๆ มีบุ๊กด้วย แต่บุ๊กสองดาว เศร้าจัด มารอบสุดท้าย เฮ้ย ขออีกตัวดีบุ๊กอะ ไม่ได้เหรอวะ โอ้ โคตรเสียใจ ก็คงจะไม่เปิดแล้ว ต่อไปก็มาลุ้นที่ตู้นี้กัน ตู้ เบตตี้คาราสึ ดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ตัวเบตตี้นี่พูดถึงตัวน่าเล่นมากเลยนะ แต่คาราสึนี่ดูงงอยู่ ยังแอบงง โอเค ไป อื้อหือ โล่ง ถ้าโล่งเนี่ยข้ามให้ไว เสียเวลาจัด ขอแบบเราตั้งเป้าขอเป็นเบตตี้สักแปดสิบ แล้วก็คาราสึสักแปดสิบนี่น่าจะดี โอ้โห โล่ง อ่ะ แต่ข้ามไม่ได้ดูดิ โอ้โห ควีน เห็นอ้วนๆนึกว่าลูกออส ดูแลแห้งสมั้ง ดูจากทรง ป่ะ โอ้โห โล่งอีกแล้ว โห ภูทอง น่าจะสี่ดาวตัวหนึ่งอะ เฮ้ย รอ วิ่งแดง เออ ตามสภาพ กล่องไม่มีเลยโห มาถึงเป็นธงแดงกับภูทอง อืม ต่อไป โห ไม่มีเพื่อนมา โห ภูแดง ไม่น่าจะได้ลุ้นเลย นั่นนะว่าแล้ว อืม แต้มนี่ขึ้นไวจัดเลยนะ เพราะว่าเปิดตู้มันเองนี้ได้เท่าไหร่วะ สามสิบแต้มมั้ง เหมือนเราใช้แค่ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมอ่ะ อือหือ เอาว่าธงแดงภูทอง แอบลุ้นเล็กๆ อือหือ นิ่งกิฟ โอ้ย ใช่ปะ โอ้โห บุ๊ก ตามมาหลอกหลอน แต่นี่มันคนละตู้แล้ว เหลือจะเชื่อ โอ้โห นี่เราก็นึกว่าเบตตี้ ภูทองไหม โอ้โห ภูขาว ไม่อยากลุ้นเลย เออ ว่าไม่อยากลุ้นก็ไม่ต้องลุ้นเนี่ย ไม่ได้ลุ้นเลย นี่เราหมดไป หนึ่งพัน เพชรแล้วนะ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่ สามพันหนึ่ง ตอนนี้เราเหลือ สองพันหนึ่ง อือหือ โหโล่งจัด หมดคำพูด โอเค เฮ้ย ภูทองธงแดง มา ลุ้นสักนิด เผื่อออกตัวดี เฮ้ย โอ้โห เจ็บปวด รออีกแล้ว เอาโคล่าไปกิน อื้อหือ เฮ้ย ภูทอง เออ ได้ลุ้น ได้ลุ้น ครบสามสองแต่สมบัติทอง ภูทอง แต่กล่อง กล่องก็ทองนี่หว่า แต่ว่าธงอะสีแดง เออ เฮ้ย มาแล้วอย่างนี้ เออ หนึ่งตัว คาราสึ โอเค โอเค ถือว่าพอรับได้ โอเค แล้วเราก็เปิดได้บัตรดำแล้ว อืม อีกสองรอบนี่คืออย่างแห้งร้อยเพชรที่ผ่านมา ดูดิว่าเป็นอะไร ขอเบตตี้ได้ปะ อือหือ คาราสึสองตัว เวลเจ็ดสิบ ไป ไปต่ออีกสักร้อยเพชรแล้วกัน น่าจะนะ อยากได้เบตตี้อีกสักตัวติดไว้ เงียบๆเลย เปิดจนพวกสองดาวสามดาวหลายๆตัวนี่เวลร้อยหมดแล้วนะ โอ้โห เงียบจัด โอเค อยากจะขอเบตตี้อีกสักตัว อื้อหือ เหงาเหงา ขอเบตตี้ตัวเดียวพอแล้วนะ ถ้าได้ก็น่าจะหยุดละ เฮ้ย มีครบว่าแต่โกบไม่ใช่ เฮ้ย มาเป็นสเน็กแมนสายโล่ โอ้โห ได้จริงๆ ว่าจะหยุด เออ ขอบคุณมากบันไดที่ยังยอมให้หยุด โอเค เราน่าจะหยุดใช้เพชรเท่านี้แล้ว เดี๋ยวพอตู้แชงไปเดี๋ยวเรามาใช้ต่อดู อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปที่จะเป็นตัวอะไรเข้ามา ถ้าเพชรไม่เกินนี้น่าจะโอเคอยู่ โอเค งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนครับ